รุ่งเรืองนะ
ผมอยู่วัดวีระโชติครับ
คนสู้นั่น
อันนี้ชื่อช้างอะไรครับ
บัวขาวครับ
บัวขาวนะครับ
ครับพังบัวขาวครับ
พังบัวขาวนั่นเหรอครับ
ครับอัน พายแบงค์น้องทองคำครับ
ทองคำโอ้โห สวยงามมากเลยมาอยู่นี่นานเนี่ยครับเนี่ย
ยังครับยังไม่นานยังไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือนเลยแล้วใครเชิญมาครับขอโทษ
ไหนครับ
หลวงพ่อองค์อาจเหรอ โอ้โห แล้วเมื่อก่อนอยู่ไหนกันครับเนี่ย
ไหนครับ
เมื่อก่อนอยู่ไหนกัน
อยู่สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์แล้วมาเจอหลวงพ่อได้ยังไง
ก็มา
ครับเสือลูก
อ้าว นี่กินอะไรกันเนี่ยช้าง มะม่วงเลยเป็นลูกเลยเหรอ อ้าวแล้วเม็ดมันอ่ะ
เม็ดก็เคี้ยวเลยครับ
อ๋อมันกลืนลงไปเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับช้างเนี่ย
สามครับ
สิบสามขวบ ตัวเมียตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้ครับ
สองตัวเลย
อันนี้สิบหกครับ
สิบหกกับสิบสาม
ครับผม
อ่าละครับนี่คือบรรยากาศนะครับวัดวีระโชติ ข้างหน้าคือระฆังใหญ่ นะครับ บริเวณด้านหลังคล้องนะครับ เป็นรูป รูปหล่อใหญ่นะครับฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุงนะครับอยู่ข้างหลังนี่นะครับ และด้านหน้าผมนู่นตรงนู้นเป็นพญานาค นะครับตรงนี้เป็น น้ำตกจำลองอะ วัดวีระโชติครับยินดีต้อนรับ ขอเชิญปิดทองหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา นี่หลวงพ่อโอภาสี นี่คือพระอุโบสถ กลางน้ำครับสวยงามมากเลยนะครับ พระอุโบสถกลางน้ำ บริเวณด้านซ้ายมือผมนี่เป็น ที่ ทำบุญนะครับทำบุญถวายสังฆทานตรงนี้ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์อยู่ตรงรอบๆนะครับ ข้างหน้าเป็นพระสังฆจาย นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ท่านพระอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับขอโทษนะครับพระอาจารย์ นี่คือพระอุโบสถนะครับอยู่กลางน้ำ ด้านข้างของพระอุโบสถเนี่ยเป็น เป็นที่พักนะครับ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ครับดูนะครับบรรยากาศสวยงามมาก อยู่กลางน้ำเลยครับ เมื่อกี้ช้างอยู่ตรงนี้ อาบน้ำช้างกันตรงนี้นะครับและช้างเดินออกไปออกกำลังกาย บริเวณที่ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับตรงนี้พระยืนนะครับอุ้มบาตร สูงที่สุดใน ในในที่นี้ดีกว่านะครับแล้วก็มีพระ ล้อมรอบเลยนะครับ พระล้อมรอบมีพญานาคอยู่ด้วย ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้วันธรรมดาคนยังไม่เยอะนะครับ คนยังไม่เยอะดูนะครับ อุโบสถสวยงามมากเลยนะครับ สีขาวข้างบนเป็นยอดฉัตรสีทอง ข้างหน้าบันไดเป็นพญานาคนะครับ พญานาค ครับสวยมากครับ ขอบคุณครับ